เวลาเขาเตะอะผู้ชายเตะไปนอกโรงเรียนนะคะกระเทยก็หันไปไอ้เตี้ยไปเก็บบอลเตี้ยกำลังเดินไปเก็บบอลก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะชื่ออีเฟียส อีเฟียสเนี่ยก็แบบอ้วนๆมันก็เดินไปเตะลูกวอลเลย์ตามคาด
อ่าฮะ
ก็เตะไปเตะไปนอกโรงเรียนเตะปุ๊บอีเตี้ยมันก็แบบเป็นคนพูดเหน่อเนาะมันก็ด่าก็โทษว่าจะเตะทำไมจะเตะทำไมอะไรอย่างเงี้ย อีพวกอีเตี้ยเนี่ยจะเตะทำไมอะไรบอลกูต้องไปเก็บเงี้ย
เนอเนอแบบ
เหน่อแบบนี้เลยเหน่อราชบุรี
เหนือราชบุรีเหนือราชบุรี
นางก็ด่าเสร็จใช่ไหมอีเฟียก็ไม่พอใจอีเฟียก็แบบมึงด่าอะไรกูมึงด่าอะไรกูเฟียก็จะมีความแบบนักเลงนิดนึงอันธพา
อ่าอ่าอ่า
เดินเข้ามาจะหาเรื่องอีเตี้ยอีเตี้ยก็แบบก็มึงเตะบอลกูเลยอีปีศาจหมู
สันหมู โอ
ปีศาจห้มู
ย
จะด่าว่าอีวอนอีอะไรก็
ไม่ จะด่าว่าอีอ้วนก็ด่าว่าอีปีศาจหมูแล้วอีอีอีเฟียก็โกรธไงมึงเรียกกูว่าอะไรมึงเรียกกูว่าอะไรนะกูเรียกมึงว่าปีศาจหมูซ้ำสามรอบอีเฟียก็เดินเข้ามาเตะอีเตี้ยอีเฟียโดนเตะเตะอีเตี้ยก็บอกว่าอ่ะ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 อย่าเตะอย่าเตะเทปหมูก็ได้
แล้วเอ้า คือไม่เป็นปีศาจแล้ว
ได้ลดขั้นไง
ไม่เป็นปีศาจ
นึกภาพอีเฟียทำหน้าแบบอ๋อ <laughs> คือมันก็งงอยู่ว่าอ๋อก็คือไม่ด่าเปลี่ยนจากปีศาจหมูเป็น
อืม
เป็นเทพหมู
เทพหมู